สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านน้ำนะครับ พบกับผมครับฟิล์มรถไถซิ่งครับวันนี้อยู่กับ MU 49นะครับกับการปั่นหน้าตมนะครับ ขับโดยหงปีกหักนะครับผมขึ้นแล้วนี่ผมขึ้นคล้องนี่ มันเป็นยังไงบูพี่น้องผมเลยลงว่า ใช้เกียร์ 51นะครับ รอบ PTO อยู่ที่540รอบต่อนาทีนะครับ ถอดสกีออกนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ไปแล้วนะครับ MU 4902นะครับผู้ใดว่า49ลงหน้าน้ำบ่ได้นะครับ มันก็บ่น้ำหรอกนะครับมันเพราะเป็นตมนี่นะครับเมื่อเอานะครับคลิปนี้49ลงหน้าน้ำบ่ได้ผู้ใดว่านะครับ อันบ่ท่านในร่องก็อย่าฟ้าวเอานะครับว่า49ลงหน้าน้ำบ่ได้นะครับ อู้นพี่น้องอยู่ไกลๆพุ่น สุดยอดอีหลีนะครับให้ตีนผีนะครับขึ้นเหยียบสุดยอดแลนเลี้ยวเลย โอ้โหพี่น้องสุดยอดเขาทา ขอโทษน้ำนะครับหามันสั้นนะครับเพราะว่า บ่ได้เอาไม้กันสั้นมานำนะครับ เอ้ยตีนผีครับว่า โอ้หญ้าบังพี่น้องตัวนี้ เดี๋ยวให้พี่น้องในเมืองดีๆกัน ตีนผีอีหลีว่ะพี่น้อง49อู้นอยู่ไกลๆอยู่นะครับพี่น้อง แต่ว่า ให้นั่นนะครับให้นั่น เป็นนั่น พอซุ่มๆนี่นะครับว่ามีน้ำหรอกแต่ว่าให้นี่มีน้ำฝนตกขึ้นก่อนมือขึ้นก่อนนี่ สุดยอดนะครับสุดยอด นะครับพี่น้อง เราเอาลงเลิกแล้วอ่ะยานมันติด แนวกับว่าได้เคยลงหน้าน้ำแล้วเกียเนาะครับนี่เด้ครับ งานปั่นงานแรกหน้าปีแล้วก็หน้าน้ำ งานแรกเลยล่ะงานนี้ เพราะว่าจืนๆเพราะว่าลมๆนี่แหละครับ พี่น้อง เพราะว่าอึจิอิจินี่แหละ เกียร์ทางคุณนะครับมีน้ำ บ่กล้าลง น้ำ เลิกก็นั่นเนี่ย โอ้ยเอา พ่ออีหยังนี่แม่พี่น้องเล่าไหม ไม่ขอโทษขออภัยน้ำนะครับหาทางนี้มันย้อนแสงนะครับ บ้านผมก็จะปั้นสูตรนี้นะครับ ปั้น หน้านะครับปั้นรอบเดียวนะครับไม่ได้ปั้นสองรอบนะครับปั้นวนขวา เท่าแรกปั้นวนซ้ายอ้อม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 ให้หน้าเลยนะครับรอบหนึ่ง มาที่พอตลอบ อ้อมฮอดนั้นแล้วเฮาเริ่มมองกันเนาะครับเท่าแรกเฮาวนซ้ายเฮาอันสอนขั้นหัวง่ายๆหลดพี่น้อง เฮากับเข่าข้องกลางนี่ครับวืดมานี่ขึ้นไปฮอดนั้นครับฮอดนั้น สุดแล้วเฮาก็ถอยดากวืดไปหุ่นนะครับเฮาก็เรียนวืดวนขวาเลยนะครับพี่น้องบัดนี้ วนขวาออกไปออกไปเลยนะครับ ก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันครับการปั้นของคนบ่คือกันดอก นี่ผมก็เว้าการปั้นของผมให้ฟังนะครับ สูตรไผสูตรมันครับบ่มีสูตรตายตัวหรอกปั้น หน้า แต่ว่าสูตรนี้สิว่าเป็นคู่นะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นตมนะครับมันนั่น ห้อยล้อนะครับมันเลยเป็นคู่จังหน่อยนะครับ ธรรมดาล่ะผู้ใดเคยปั้นหน้าตมก็สิรู้ แต่ว่าหน้าแห้งนี่พอเป็นคู่ครับ ห่วย โอ้ย จะว่าสิเกิดบ่เกิดดอกครับพี่น้อง มันเป็นตม ผมว่าเกิดยากอยู่ดอก คันปั่นจั่งซี้ ถ้าฮอยรถเหยียบก็บ่แฮงหรอก เม็ดเข้าก็เลย เกิดให้เพิ่นอยู่ดอก อย่าใส่ให้มาตีซ้ำสอง ห่วย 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 เออ สั่นได้ไหมเนาะ M49 นะครับ mu 4902 เออ สั่นได้ไหมเนาะ เอาอันโรตารี่ลงก่อน ตัวจั่งปลด PTO มันจั่งบ่ดัง เข้าอะ แต่ว่าก็เป็นตาติด เป็นตาติดเด้ครับพี่น้อง แต่หัง <laughs> ยังว่าล่ะวะ เฮาก็ย้านแต่มันติด ติดมาลำบากครับ ลำบากเขาก็ไถนา เขาก็ปั่นอีก รถติดนี่ จะว่าเฮาสิแล่นไปหาเอาใหม่ จะว่าเฮาสิแล่นไปหยังแม่นบ่พี่น้อง ลำบาก ผมว่าผู้จั่งหนึ่งติดมื้อละรอบ มื้อละสามสี่รอบนี่ โอ้ อันแม่นผมนี่ยอมแพ้เลย รถติดนี่ ยอมเลย บ่สู้ เมื่อยพี่น้อง เมื่อยคัก เมื่อยคักกว่าแนวอื่น รถติดนี่ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ คลิปนี้ก็เอามาฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ